ผมออกมาจากหนังสือ ตอนที่สี่ บทความในหนังสือ ผมออกมาจากหนังสือ ชอนอ่านชื่อเรื่องที่หน้าปก ก่อนจะค่อยๆเปิดหน้าแรกอย่างช้าๆ แต่ทว่าเปิดได้แค่เพียงครึ่ง มือชอนก็ค้างนิ่งไป เมื่ออ่านแล้วต้องอ่านให้จบ เมื่ออ่านแล้วต้องอ่านให้จบ เมื่ออ่านแล้วเราต้องอ่านให้จบ ชอนพูดวนซ้ำๆถึงประโยคที่ทนายช้างได้พูดไว้ก่อนจะขยับมือเปิดหนังสือหน้าแรก ฉันเป็นปีศาจแมว มีชื่อว่าปอ อยู่ในหนังสือเล่มนี้มานานหลายร้อยปี ตอนนี้ฉันมีอายุห้าร้อยปีแล้ว ทุกๆปีจะมีใครสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมาตลอด คนที่จะไม่กลัวและสามารถรักฉันได้จากใจจริง คนที่จะยอมยกดวงใจของเขาให้ฉัน อย่างไม่เกรงกลัวต่อความตาย หากตอนนี้ใครคนนั้นกำลังอ่านมันอยู่ ได้โปรดช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากคำสาปนี้ด้วย ชอนนิ่งไปเมื่ออ่านถึงตรงนี้ หมายความว่า ผมต้องยกหัวใจให้คุณอย่างไม่เกรงกลัวต่อความตายงั้นเหรอ แบบไหนกัน คุณจะกินหัวใจผมเหรอ หรือว่าจะควักเอาหัวใจผมไป หรือว่าแบบไหน แบบนี้จะให้ทำใจเชื่อได้ยังไง ว่าเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องจริง ชอนหันมาถามคนที่นอนนิ่ง เขามองดูใบหน้าหล่อ แต่ใจกลับรู้สึกเจ็บปวด เขาวางหนังสือลงบนตัก สองมือเอื้อมไปกอบกุมมือของอีกฝ่าย ก่อนจะนำมาแนบที่แก้มของตน ทำไม ผมต้องรู้สึกอยากจะร้องไห้ ทุกครั้งที่ได้มองหน้าคุณ คุณกับผม มีอะไรที่เชื่อมต่อกันอยู่หรือเปล่า ชอนพูดทั้งน้ำตาคลอ น้ำใสเริ่มเอ่อล้นจนมันหยดลงบนหลังมือของปอ นิ้วหยาบกระดิกเล็กน้อยทำให้ชอนตกใจและหลุดออกจากภวังค์ เอ่อเอ่ออะไร อะไรกัน ชอนตกใจ เขาโยนมือของปอออกไป นาย จะทำอะไรเนี่ยชอน เขาพูดกับตัวเอง พร้อมกับยกมือมาปาดน้ำตา นี่เราต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ จับมือเขาทำไม ร้องไห้ทำไม นี่เราทำบ้าอะไรวะ หรือว่า จะเป็นเพราะหนังสือเล่มนี้ เมื่อคิดเช่นนั้น ชอนก็หยิบหนังสือออกไปจากตักทันที ตอนนี้เขาไม่คิดที่จะอ่านมันต่อ เพราะกลัว ว่าจะเผลอทำอะไรแบบเมื่อกี้อีก แต่ว่าเราเพิ่งอ่านได้แค่นิดเดียวเองนะ ชอนทำท่าจะหยิบหนังสือ แต่อีกใจก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยง คำที่ทนายชางพูดเอาไว้ในตอนนั้น มันทำให้ชอนลังเล และเริ่มที่จะไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำอย่างไรดี กฎคือห้ามหยุดอ่านกลางคัน ถ้าอย่างนั้น เราก็ต้องอ่านต่องั้นสิ ชอนหยิบหนังสือขึ้นมาอีกครั้ง เขานั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่นาน พอหันมองออกไปนอกหน้าต่างอีกที ก็เห็นว่าตอนนี้มันโพล้เพล้แล้ว เขาควรที่จะพักกินข้าวกินน้ำเสียหน่อย แต่ว่าก็หยุดอ่านกลางคันไม่ได้ ชอนจึงเดินถือหนังสือเล่มนั้นลงมาด้วย ในเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำแบบนี้ ปกติแล้วชอนจะออกไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน เพราะที่นั่นมีสวนดอกไม้ที่พ่อของเขาปลูกมันเอาไว้ แต่วันนี้คงทำได้แค่เดินผ่าน แล้วมองมันจากด้านในของบ้าน ชอนถอนหายใจออกมาเบาๆ อย่างรู้สึกเสียดาย ที่วันนี้ไม่ได้ไปชื่นชมดอกไม้พวกนั้น ก่อนจะเดินเข้าไปในครัว ร่างบางถือหนังสืออ่านไปด้วย ต้มมาม่าไปด้วย เขาอ่านจนเกือบจะจบเล่ม เพราะมันเป็นแค่เล่มบางๆ ที่จำนวนหน้าของหนังสือมีไม่ถึงร้อยหน้า โอ๊ย บ้าเอ้ย ทำไมไม่ระวังเลยนะ ชอนสะบัดใส่ตัวเอง เพราะทำน้ำร้อนกระเด็นใส่มือ เขาวางหนังสือลงที่ข้างเตาแก๊ส ก่อนจะหันไปเปิดก๊อกน้ำทางด้านหลัง และเอามือของตัวเองล้างน้ำ ความเย็นของน้ำช่วยให้อาการแสบร้อนเบาลงได้ในระดับหนึ่ง เงาดำเดินเข้ามา สับเปลี่ยนหนังสือ โดยเอาหนังสืออีกเล่มมาวางแทนหนังสือเล่มของปอ ชอนรู้สึกว่ามีใครอยู่ทางด้านหลัง เขาจึงรีบหันหน้ามามอง แต่ว่ามันก็ว่างเปล่า และในขณะนั้น ชอนก็เห็นว่าน้ำในหม้อมันเดือดแรงแล้ว จึงปิดก๊อกน้ำก่อนจะหันมาเบาเตาแก๊ส ชอนมองไปที่หนังสือ พร้อมกับขมวดคิ้วสงสัย เมื่อกี้เราเปิดหนังสือทิ้งไว้หน้าที่อ่านอยู่นี่นา แล้วทำไมมันถึง ชอนสงสัยว่าทำไมหนังสือมันปิดอยู่ ทั้งๆที่เขาเปิดมันเอาไว้ พร้อมกับค่อยๆยื่นมือไป เพื่อที่จะหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา มือบางเอื้อมไปช้าๆ จนปลายนิ้วใกล้จะแตะที่หนังสือแล้ว แต่ทว่ามีมือหนามาคว้ามือชอนไว้ เล่มนั้นไม่ใช่ของฉัน ปอเอ่ยออกมาเสียงแผ่ว ใบหน้าของเขาซีดเผือด เจียนกัว ชอนเอ่ยปากออกมาอย่างตกใจ พร้อมกับกระชากมือตัวเองออกจากมือของปอ ฉันชื่อปอ นายก็อ่านมันไปแล้วนี่ แล้วทำไมยังเรียกฉันว่าเจียนกัวอยู่อีก ก็ก็มันไม่ชินนี่ ปอยิ้มอ่อนๆให้ชอน ก่อนจะหันไปมองมาม่าในหม้อใบเล็ก ที่มีผักใส่ไปด้วยเล็กน้อย หน้าตาก็น่ากิน จนปอถึงกับต้องกลืนน้ำลาย ใส่เนื้อลงไปด้วยสิ ฉันอยากกินเนื้อ อะไร หม้อนี้ผมทำกินเองนะ ไม่ได้คิดที่จะแบ่งคุณกินเลยด้วยซ้ำ ใจร้ายจังเลยนะ ฉันอุตส่าห์มอบพลังทั้งหมดให้นายเลย ทำอะไรให้ฉันกินบ้างสิ ปอทำเสียงออดอ้อน แถมยังยิ้มกว้างจนตาปิด พลังอะไรของคุณ ชอนถามเพราะสงสัย แต่ปอกลับไม่พูดออกไป จะให้บอกชอนว่าเขาสูดดมกลิ่นกลามจากชอน จนชอนเป็นลมไป มันก็น่าอายเกินที่จะพูด แล้วนี่ทำไมจู่ๆก็ฟื้นได้ล่ะ ก่อนหน้านั้นผมพยายามที่จะปลุก แต่คุณก็นิ่งเหมือนคนตายเลย เพราะน้ำตาของนายละมั้ง น้ำตางั้นเหรอ ชอนแปลกใจว่าน้ำตาอะไร ก่อนที่จะนึกได้ว่าก่อนหน้านี้เขาร้องไห้ แต่ว่าน้ำตาของเขามันช่วยทำให้ป๋อฟื้นได้ด้วยเหรอ ชอนได้แต่สงสัย นายร้องไห้เพราะเป็นห่วงฉัน อย่าพูดอะไรบ้าๆนะครับ ต่อให้คุณตายไป ผมก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจ และผมจะต้องมาเป็นห่วงคุณทำไมกัน นายพูดแบบนี้มันน่าน้อยใจจัง ป๋อทำหน้าเศร้า นั่นทำให้ชอนรู้สึกผิดที่เขาอาจจะพูดแรงไป แต่พอตั้งสติกลับมาได้ ก็พลันคิดว่าจะไปสนใจคนตรงหน้าทำไม ในเมื่อเขาคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ ฉันจะเล่าเรื่องราวในหนังสือแบบคร่าวๆให้นายฟัง มานั่งนี่สิ เรื่องราวในหนังสือนั้นเหรอ นี่คุณเล่าให้ผมฟัง โดยที่ผมไม่ต้องอ่านเองได้ด้วยเหรอครับ ชอนแปลกใจ ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องตั้งกฎไว้ทำไมกัน ฉันเล่าได้ แต่แลกกับมาม่าใส่เนื้อนะ ป๋อบอกพร้อมกับเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ไม่นานชอนก็ยกหม้อมาม่าตามมา ก่อนจะวางมันลงตรงหน้าป๋อ คุณกินสิ ผมใส่เนื้อให้คุณแล้ว ชอนบอก พร้อมกับส่งตะเกียบในมือให้ร่างหนา ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน นายก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ป๋อยิ้มอย่างสุขใจ แต่แววตาคล้ายกับปนความเจ็บปวด ทำไมคุณถึงพูดเหมือนกับว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อน ป๋อยิ้มให้ชอนที่กำลังนั่งลงที่เก้าอี้ตัวข้างๆ เขาไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่กลับพูดไปเรื่องอื่นแทน ฉันจะเล่านิทานให้นายฟัง ตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ ชอนพยักหน้าและตั้งใจฟังตามที่อีกคนบอก ป๋อยิ้มให้กับความว่าง่ายของชอน ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่อง เมื่อห้าร้อยปีก่อน ฉันเคยมีคนรัก และเป็นคนที่ฉันรักมาก มากจนยอมตายแทนกันได้ แต่คนที่ฉันรัก เขายอมตาย เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องยกหัวใจให้เขา แต่นายรู้ไหมชอน ว่าฉันอยากจะตาย เพื่อให้คนที่ฉันรัก หลุดพ้นจากคำสาป พวกคุณทั้งสองคนคงจะรักกันมาก แล้วตอนนี้คนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง คนรักของฉัน ตอนนี้เขาตาย และไปเกิดใหม่ ส่วนตัวฉัน ก็เข้ามาอยู่ในหนังสือ แทนที่คนที่ฉันรัก ผมไม่เข้าใจ ก็ไหนคุณบอกว่าเขายอมตายเพื่อคุณไง ฉันผิดเองแหละ ฉันฆ่าตัวตายและยกหัวใจของฉันให้คนรัก เพื่อที่คนรักของฉันจะได้ฟื้นคืนมา แล้วสำเร็จไหม เขาฟื้นหรือเปล่า ชอนถาม พร้อมกับทำหน้าตาตื่น ฟื้นสิ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อ คนรักของฉัน เขาตายไปตอนไหน หรือเกิดมาใหม่กี่ชาติแล้วฉันก็ไม่รู้ เพราะว่าหลังจากที่ฉันยกหัวใจให้เขา ฉันก็ตาย และโดนผนึกอยู่ในหนังสือ ฉันได้ออกมาจากหนังสือครั้งแรก เพราะพ่อของนายนะชอน แต่ว่าพ่อนายไม่ได้ช่วยฉัน สุดท้าย ฉันก็ติดอยู่ในหนังสือตามเดิม ผมเข้าใจแล้ว คนที่คุณรักถูกคำสาปและโดนขังอยู่ในหนังสือ คุณช่วยเขาเอาไว้ และคุณก็ยอมแลกชีวิตของคุณ เพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในหนังสือแทนคนที่คุณรัก แบบนั้นใช่ไหม คุณถึงได้ติดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ปอพยักหน้าตอบ จากนั้นชอนก็พูดต่อ แล้วบทความในหนังสือที่บอกว่า คุณกำลังรอใครสักคนที่จะช่วยปลดปล่อยคุณออกจากคำสาปนั้นล่ะ มันหมายถึงผมหรือเปล่า ปอพยักหน้าอีกครั้ง เพื่อตอบคำถามของชอน แบบนี้ก็หมายความว่า ผมต้องเข้าไปอยู่ในหนังสือแทนคุณหรือเปล่าครับ ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง หมายความว่าไง ปอเงียบ เขาไม่ตอบคำถามของชอน ชอนจึงเอ่ยขึ้นมาเอง อย่าบอกนะ ว่าผม คือคนรักที่คุณพูดถึงน่ะ นายก็แค่คล้ายกับเขาน่ะ ฉันจำหน้าของคนที่ฉันรักไม่ได้แล้วล่ะ ก็ไหนบอกว่ารักกันมากจนตายแทนกันได้ไง แล้วทำไมถึงจำหน้าคนที่ตัวเองรักไม่ได้เล่า ก็มันห้าร้อยปีมาแล้วนี่นะ อืม มันก็พอเข้าใจได้อะนะ ก็มันนานสักขนาดนั้นนี่นะ ชอน หืม อะไร ฉันอยากจะหลุดพ้นจากคำสาป แต่ฉันไม่อยากให้นายต้องมาอยู่ในหนังสือแทนฉัน เพราะงั้น นายอย่าอ่านมันต่อเลยนะ ฉันเล่าให้นายฟังแล้ว เพราะงั้นนายก็ไม่ต้องอ่านมันอีกหรอกนะ ทำไมล่ะ ผมต้องอ่านต่อให้จบไม่ใช่เหรอ อันที่จริงแล้ว ถ้านายอ่านจบ มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่นายรู้มา ผมไม่เข้าใจ ฉันขอโทษ วันนั้นเป็นฉันเอง ที่อยู่ในร่างของทนายชาง ฉันโกหก หนังสือเล่มนั้น มันก็แค่บอกเล่าเรื่องราวของฉัน แต่ฉันก็บอกให้นายรู้ไปแล้วไง ว่าเรื่องราวในหนังสือมันคืออะไร เพราะงั้น นายไม่จำเป็นต้องอ่านมันต่อไปอีก นี่คุณหลอกผมเหรอ ฉันขอโทษ ปอทำหน้าเศร้า แต่เมื่อชอนได้เห็นหน้าซีดไร้เลือดฝาดของปอ ชอนก็โกรธปอไม่ลง งั้นตอนนี้คุณช่วยพูดความจริงให้ผมฟังที ผมจะช่วยคุณได้ยังไง ไม่ได้ ปอตอบทันทีโดยไม่ต้องคิด เขาเอื้อมมือไปจับมือชอน มือบางกำลังจะดึงมือออก แต่มือหนาก็ออกแรงเบะมือมาที่มือของชอน พร้อมกับรีบเอ่ยบอก ขอแค่แป๊บเดียว ฉันขอจับมือนายอยู่อย่างนี้ แค่แป๊บเดียวก็ยังดี ชอนแปลกใจ ว่าทำไมป๋อถึงทำแบบนั้น แต่เขาก็ยอม ให้ตามที่ป๋อขอ พร้อมกับข้อแลกเปลี่ยน ถ้างั้นเราก็มาแลกกัน แลกอะไร ผมจะให้คุณจับมือ แต่คุณต้องเล่าความจริงให้ผมฟังทั้งหมด ป๋อใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยพูดออกมา อันที่จริงแล้วทายาทตระกูลเซียว เป็นคนเดียวที่จะทำลายคำสาปนี้ได้ แต่ฉันไม่รู้วิธีหรอกนะ ป๋อพูดเพียงเท่านั้น แล้วเขาก็นิ่งไป ตอนแรกป๋อรีบปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้ชอนมาช่วยตน แต่เมื่อรับข้อแลกเปลี่ยนจากชอนมาแล้ว ป๋อจึงต้องยอมพูด แค่เนี้ย ชอนอุทานอย่างแปลกใจก่อนจะพูดต่อ แล้วกฎอะไรพวกนั้นมันคืออะไร ถ้านายอ่านจบ นายจะจำได้ว่าฉันกับนายมีความเชื่อมโยงกันยังไง แต่ฉันว่านายอย่าอ่านต่อเลย พอแค่นี้เถอะ ไม่อะ ผมอ่านมันจนจะจบแล้วนะ จู่ๆ คุณก็จะมาเปลี่ยนใจแบบนี้ได้ไง ผมอยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดในหนังสือ ผมควรที่จะอ่านมัน แต่ว่ามันอันตรายนะ งั้นเอาเป็นว่า ผมขอคิดดูก่อนแล้วกัน แต่ขอบอกเอาไว้เลยนะ ถ้าคุณโกหกผมอีก ผมจะไม่ช่วยเหลืออะไรคุณเด็ดขาด พูดจบ ชอนก็เดินถือหนังสือเล่มของป๋อนั้นไป ป๋อมองร่างบาง ก่อนจะหันไปอีกทาง และคุยกับใครบางคน ชอนจะต้องเลิกอ่านมันแน่ แต่ว่านายจะทำตามที่สัญญาใช่ไหม จบประโยคนั้นของป๋อ เงาดำก็ปรากฏขึ้นที่เก้าอี้ ฝั่งตรงข้ามกับที่ชอนนั่งอยู่ก่อนหน้า และจากเงาดำมันก็ค่อยๆชัดขึ้น จนเห็นเป็นรูปร่างของชายร่างสูงที่ใส่สูทสีดำสนิท แน่นอน เด็กนั่นจะปลอดภัย ฉันจะไม่ทำอะไรคนของนาย ร่างสูงให้คำตอบกับปอ แต่ปอก็ไม่ไว้ใจคนตรงหน้าเท่าไรนัก นายรับปากฉันแล้วนะเสี่ยวจ้าน อย่าทำอะไรชอน อีปอ นายดูจะห่วงมันมากเลยนะ เสี่ยวจ้านยื่นหน้าเข้ามาใกล้ แต่ปอกลับเอียงหน้าหลบไปอีกทาง เสี่ยวจ้านเอี้ยวตามองตามใบหน้าคม ก่อนจะพูดต่อ ทำไมล่ะ หรือว่านาย ลืมความรักของเราไปแล้ว <laughs> ความรักอย่างนั้นเหรอ ฉันว่ามันคือความเกลียดชังซะมากกว่า ปอหันไปพูดประชดประชันใส่คนตรงหน้า เขาสบตากับเสี่ยวจ้าน จ้องมองดวงตานั้นด้วยความโกรธแค้น ฉันขอโทษนะอีปอ อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ ปอสะบัดเสียงใส่ร่างสูงอย่างรู้สึกไม่พอใจ ก็นายคือหวังอี้ป๋อ ผู้ที่ต้องคำสาปด้วยความรักจากเสี่ยวจ้านนี่นะ ทำไมฉันจะเรียกนายแบบนั้นไม่ได้ล่ะ นายหลอกให้ฉันมอบหัวใจให้ และยังมาขังฉันเอาไว้ในหนังสืออีก ฉันไม่เคยลืม และจะไม่ลืมความแค้นในครั้งนี้ด้วย ป๋อมีท่าทีโกรธร่างสูงมาก นั่นทำให้สีหน้าของเสี่ยวจ้านเปลี่ยนไป แต่แค่เพียงครู่ มุมปากบางก็ยกยิ้มขึ้นมาก่อนจะพูดต่อ นายมันโลเลเองนี่ หลายใจมีรักมากมายกับใครหลายคน แถมยังไข่ไปทั่วอีก โดนแบบนี้ก็ถือว่าสาสมแล้วไง ฉันเคยบอกไปแล้ว ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น ผ่านมาหลายร้อยปี นายก็ยังโกหกอยู่เหมือนเดิม แต่ต่อให้เด็กนั่นรักนายมากแค่ไหน ไม่ว่ายังไง นายก็ไม่มีทางได้หัวใจของมัน นอกจากฉันแล้วจะไม่มีใครที่รักนายได้เท่าฉันอีก เตรียมตัวเอาไว้ได้เลย เด็กนั่นจะต้องตายเหมือนกับพ่อของมัน พูดจบ ร่างของเสี่ยวจ้านก็หายวับไป เป็นนายสินะเสี่ยวจ้าน ที่ขัดขวางไม่ให้พ่อของชอนช่วยฉัน แต่นายบอกว่ารักฉันงั้นเหรอ คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก ปอพึมพำอยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่รู้เลยว่าชอนกำลังยืนเอามือปิดปากร้องไห้อยู่ที่ข้างประตูทางเข้าครัว ชอนได้ยินที่ทั้งสองคนคุยกันหมดแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เขาย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอาหนังสือมาคืนให้ปอ เพราะตอนนั้นชอนตัดสินใจที่จะเชื่อปอ แต่ว่ามันก็กลายเป็นคำโกหกอีกจนได้ แต่ก็เพราะแบบนั้นทำให้ชอนบังเอิญมาเห็นว่าปอกำลังคุยกับคนที่มีหน้าตาคล้ายกับเขา ปอโกหกเพื่อที่จะช่วยชีวิตชอน ดังนั้นชอนจึงตัดสินใจที่จะอ่านเรื่องผมออกมาจากหนังสือให้จบ เขาอยากจะช่วยให้ปอหลุดพ้นจากคำสาปของเซียวจ้าน และอยากจะแก้แค้นที่เซียวจ้านฆ่าพ่อของเขาด้วย ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผมออกมาจากหนังสือตอนที่สี่ บทความในหนังสือ เสี่ยวจ้านเป็นใครและมาจากไหน มารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับ แอดเดียต้องขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทเข้ามาให้แอดเดียด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ทักไลน์เข้ามาคุยกันเล่นด้วยนะคะ สนุกมากเลย แล้วก็หากใครที่ชื่นชอบผลงานของเดีย เดียก็ฝากกดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาด ทุกคลิปที่แอดเดียอัพลงนะ และใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนหรือว่าจะซื้อเป็นแบบรูปเล่มอันนี้ทักไลน์เข้าไปคุยกันได้นะคะสำหรับ เรื่องสั้น เดียนำมารวมเล่มนะคะ ทุกคนมีทั้งหมดสี่เรื่องในเล่มเดียว หากใครอยากได้ก็ทักไลน์เข้าไปคุยกันได้นะคะ สั่งจองเอาไว้ก่อนได้นะ สำหรับ อี พี นี้แอดเดียก็ต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกอาการไม่ค่อยจะดีค่ะ เดี๋ยวก็จะนอนเขียนนิยายเล่นๆไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ได้มากเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะ หากไม่ทันก็เดี๋ยวจะมาพากย์เรื่องรักข้ามภพให้ฟังเพื่อคั่นเวลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย